ณเวลานี้นะครับหุ้นไทยตอนนี้ก็เปิดทำงานอีก2วันแล้วก็จะมีการหยุดยาวแต่ทีนี้ไปดูเลยนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งมาถึงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนพบแบบนี้ครับว่านักลงทุนสถาบันนั้นได้มีการขายหุ้นไทยนะครับเป็นการขายสุทธิไปแล้วกว่า 90,000 ล้านบาทด้วยกันคำถามคือคนที่เขาขายเนี่ยเขาขายไปทำไมแล้วอนาคตนั้นจะมีแรงซื้อกลับมาหรือไม่และต่างชาติในช่วงที่ผ่านมานั้นเขาเห็นหุ้นไทยเป็นอย่างไรกันบ้างทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าไส้ในของการที่นักลงทุนสถาบันได้มีการเทขายออกไปประมาณ 91,000 กว่าล้านนั้นเกิดจากอะไรกันบ้างข้อแรกเลยครับประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านนั้นมาจากการที่คนที่ก็ถือ LTF เอาไว้เนี่ยมันครบกำหนดจากนั้นก็มีการถ่ายถอนแล้วก็มีการขายออกไปกันด้วยอีกประการหนึ่งครับก็คือนักลงทุนไทยเองนะครับหันไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกเพราะว่าหวังที่จะมีการเพิ่มผลตอบแทนกันด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับณเวลานี้นะครับมีการประเมินกันว่ากองทุนหุ้นนั้นได้มีการซื้อกลับสุทธิอีกครั้งหนึ่งนะครับหากว่าดัชนีนั้นลงไปปรับฐานแล้วแตะและไปอยู่ที่ 1,600 จุดกันด้วย ทีนี้มาสำรวจมูลค่าการซื้อขายสถาบันของสถาบันของไทยกันบ้างนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยอันนี้สถิติสิ้นสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 8 เมษายนนักลงทุนสถาบันนะครับสถาบันภายในประเทศมีการขายหุ้นไทยสุทธิไปแล้ว 91,100 กับ 5 ล้านบาทเป็นการขายต่อเนื่องเลยนับตั้งแต่ปลายปี 64 ที่แล้วเลยนะครับที่มีการขายสุทธิมาก่อนหน้านี้แล้ว 77,335 ล้านบาทในขณะที่ปีก่อนหน้าครับคือปี 63 สถาบันในประเทศซื้อสุทธิ 33,455 ล้านบาทและปี 62 ก็ซื้อสุทธิ 52,000 กับ 6 ล้านบาทมีความหมายว่า 62 63 ซื้อสุทธินะครับ 64 แล้วก็มา 65 3 เดือนกว่าๆนี้เป็นการขายออกสุทธิกันด้วย ไปดูนะครับมุมมองกันบ้างครับว่าคุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่วิเคราะห์หลักทรัพย์บล.ทรินิตี้ประเมินสาเหตุนักลงทุนสถาบันนะครับขายสุทธิหุ้นไทยออกมาไว้ 2 ประการ 1 อย่างที่บอกครับก็คือการขายกองทุน LTF ที่ครบกำหนดไถ่ถอนปีนี้ และ 2 ครับพฤติกรรมนักลงทุนไทยเริ่มไปลงทุนในต่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเอาสาเหตุแรกกันก่อนคือแรงขายนะครับกองทุน LTF ที่ครบกำหนดไถ่ถอนในปีนี้หลังจากที่มันเว้นไป 2 ปีคือ 63 กับ 64 ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครับเลยไม่สามารถที่จะไถ่ถอนได้ปีนี้ผู้ถือหุ้นหน่วยลงทุนที่เขาครบกำหนดแล้วก็เลยไถ่ถอนน่าจะมีการสั่งขายกันทั้งจำนวนไปเลยแล้วก็เอาเงินที่ขายไปแล้วนั้นไป rebalance พอร์ตการลงทุนหรือว่าไปใช้จ่ายอื่น ไปดูสาเหตุที่ 2 กันบ้างนะครับพฤติกรรมนักลงทุนตอนนี้เปลี่ยนไปครับเพราะว่าไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นรวมถึงการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกใหม่ๆเช่นคริปโตเคอเรนซีหาโอกาสเพิ่มผลตอบแทนทำให้มีการขายหน่วยลงทุนและเอาเงินไป rebalance พอร์ตเหมือนกันนะฮะคุณณัฐชาติบอกว่าเรื่องนักลงทุนไทยสนใจไปลงทุนต่างประเทศเพิ่มมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขการขายสุทธิของกองทุนมันเป็นการสะท้อนความเป็นจริงจากเรื่องนี้มากขึ้น โดยนักลงทุนทั้งบุคคลนะครับนักลงทุนบุคคลที่ลงทุนผ่านกองทุน นักลงทุนสถาบัน เช่นรัฐวิสาหกิจบริษัทต่างๆ ก็มองหาโอกาสในการลงทุน เพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทนด้วยกันทั้งนั้นแหละ ยกตัวอย่างแบบนี้ เช่นนะครับกบขนะครับที่เมื่อต้นปีได้มีการได้รับอนุญาตให้มีการไปลงทุนในต่างประเทศได้เพิ่มเป็นสัดส่วนที่ไม่เกิน 60% รวมถึง private fund ครับของบริษัทต่างๆ ที่ให้บลจ.ที่เป็นผู้บริหารการลงทุนออกไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มขึ้นเหมือนกันทีนี้ไปดูอีกหนึ่งส่วนกันมากก็คือสัดส่วนของ participation ที่มีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับการที่นักลงทุนสถาบันเนี่ยมีการขายหุ้นต่อเนื่องนะครับทำให้สัดส่วน participation ลดน้อยลงครับโดยค่าเฉลี่ยเดือนมีนาคมนะครับอยู่ที่ 7.5% ลดลงจากต้นปีครับที่อยู่ที่ 10% ส่วนทั้งปีที่แล้วคือ 64 สถาบันในประเทศมีสัดส่วน participation อยู่ 7% ในขณะที่ปีก่อนหน้าคือ 63 กับ 62 เป็นปีที่สถาบันในประเทศซื้อสุทธิตอนนั้นค่าเฉลี่ยสัดส่วน participation เนี่ยอยู่ที่ 10.2 และ 11.6 ตามลำดับ สัดส่วน participation ลดลงเรื่อยๆ สะท้อนอะไรครับ สะท้อนถึงการเข้าลงทุนสุทธิในตลาดไทยของนักลงทุนสถาบันที่จะลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ครับมันสวนทางกันกับมูลค่าของกองทุนรวมต่างประเทศที่จะมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเลยแม้ว่าสัดส่วนการลงทุนของสถาบันในประเทศจะลดน้อยลง แต่คุณณัฐชาติเชื่อว่าจะไม่กระทบกับสภาพคล่องในตลาด เพราะมีการเข้าลงทุนสุทธิจากเม็ดเงินต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดครับนักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อหุ้นไทยแล้วมากกว่า 100,000 ล้านบาทนะฮะ โดยสัดส่วนของ participation เฉลี่ยปีนี้ 45% ด้วยกัน คุณณัฐชาติบอกเพิ่มครับบอกว่าในส่วนของ participation ของนักลงทุนต่างชาตินั้น 70% คือ high frequency trading HFT ซึ่งอันนี้เป็น bot trade นะฮะ ส่วนที่เหลือครับ 30% 15% เป็น passive fund อีก 15% เป็น active fund ถ้าดูสัดส่วนของการลงทุน active fund ในต่างประเทศนะครับ จะพบว่า active fund ต่างประเทศ พบว่าลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกันกับ benchmark นะฮะ ตัวเลขแบบนี้สะท้อนอะไรครับ สะท้อนว่ายอดซื้อสุทธิต่างชาติที่เราเห็นส่วนใหญ่เป็นนะครับ high frequency trading คือเข้ามาแล้วเล่นรอบสั้นๆนี่แหละครับ ซึ่งทำให้ดัชนีเนี่ยมันแกว่งในรอบกรอบแคบๆ นักลงทุนไทยเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าลงทุนยากนะครับ แล้วก็จะมีพฤติกรรมเป็นนัก trading ก็คือซื้อมาขายไปนะฮะมากขึ้น ส่วนนักลงทุนที่เน้นระยะยาวนะครับ ก็จะหันไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ก็ทำให้สัดส่วน participation ของสถาบันในบ้านเราเนี่ยก็ลดลงไปอีก ซึ่งมองว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ของตลาดหุ้นไทยนะฮะทีนี้มองไปข้างหน้ากันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณณัฐพลคำถาเครือนะครับจากหยวนต้าบอกแบบนี้ การขายสุทธิของสถาบันในบ้านเรา เกิดจากการขายกองทุน LTF นะครับที่ครบกำหนดไถ่ถอนอันนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับคือประมาณ 4-5 หมื่นล้าน ซึ่งตรงนี้เหมือนกันกับท่านแรกเลยคือคุณณัฐชาติ เมื่อผู้ถือหน่วยลงทุนไถ่ถอนหรือสั่งขายกองทุนก็ขายหุ้นไปเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตรงไปตรงมา ขณะเดียวกันครับ มองว่าก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดโควิดเลยสถาบันในประเทศมีการเข้าซื้อสุทธิหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องสะสมรายปีหลักแสนล้านบาทไปแล้วก็ทำให้มีการขายปรับพอร์ตนี่แหละครับเมื่อ valuation มันสูงตลาดปรับตัวขึ้นไปถึงเป้าหมายก็สัปดาห์ที่แล้วคือประมาณ 1,700 นะครับก็เลยได้มีการขายออกไปทำกำไรนะครับอย่างไรก็ตามมองว่าสถาบันในประเทศจะมีจุดสิ้นสุดของการขายเหมือนกันเพราะแต่ละกองทุนเองเขาก็จะมีเกณฑ์เพดานการลงทุนในหุ้นไทยอยู่แล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยจะมีการกำหนดให้ถือหุ้นอย่างน้อยเฉลี่ย 80% ในรอบระยะบัญชีดังนั้นต่อไปนี้น่าจะเริ่มเห็นแรงขายที่มันน้อยลงไปด้วยนะทีนี้ขณะเดียวกันเชื่อนะครับว่า สถาบันนะครับในประเทศอันนี้คุณ ณัฐพลนะครับบอกว่าจะมีการเข้าซื้อหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่งเมื่อดัชนีได้มีการปรับฐานลงมาอยู่ประมาณ 1,600 นะครับก็คิดเป็น earning yield gap ที่ 3.2% เป็นระดับที่ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วครับถ้าไปเทียบกับค่าเฉลี่ยระยะยาวของ earning yield gap ที่ 3% ทีนี้อีกท่านหนึ่งกันบ้างครับพี่ต้นสอนชัยสุเนตานะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน SCB CIO ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบอกแบบนี้ <coughs> ตลาดหุ้นทั่วโลกเลยจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยก็ถูกกดดันจากเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและก็การลด balance sheet ซึ่งทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐก็ปรับขึ้นอย่างรวดเร็วกันด้วยมีผลต่อการเคลื่อนไหวของเงินทุนทั่วโลกไปเลย ทีนี้เงินทุนเคลื่อนย้ายออกจากตลาดหุ้นพัฒนาแล้วก็เลยมาสู่ที่เอเชียก็คือจาก develop market มาสู่ จาก mature market มาสู่ develop market แบบนี้ซึ่งเป็นภูมิภาคครับที่ ดอกเบี้ยน่าจะปรับขึ้นช้ากว่าหรือบางประเทศยังไม่มีนโยบายปรับขึ้นด้วยซ้ำนอกจากนี้ความผันผวนของตลาดหุ้นเอเชียซึ่งเป็น emerging market ถือว่าน้อยกว่าฝั่ง DM ก็คือฝั่งสหรัฐอีกด้วย ถ้าทางด้านของคุณสอนชัยบอกว่าตลาดหุ้นไทยเป็นหนึ่งในตลาดหุ้นเอเชียครับที่นักลงทุนนั้นเขาให้ความสนใจโดยเฉพาะไปที่กลุ่ม TIPS สาเหตุเพราะว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเริ่มฟื้นตัวครับเรากำลังจะ reopening คือเปิดประเทศอย่างจริงจังก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนต่างชาติเขาคาดหวังพอสมควรแล้วครับว่าน่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยกันได้นอกจากนี้เศรษฐกิจไทยยังไม่น่าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้เพราะเศรษฐกิจนั้นเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัว สำหรับแรงเทขายของสถาบันในประเทศเองเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งนะครับคุณสอนชัยบอกว่าเป็นเพราะนักลงทุนไทยนั้นติด position เก่าทำให้เม็ดเงินใหม่ๆในการลงทุนเนี่ยไม่มีในขณะที่เม็ดเงินใหม่ๆนั้นก็เริ่มต้นหันไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มเติมขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องการอธิบายปรากฏการณ์ของการที่นักลงทุนสถาบันในประเทศบ้านเรานั้นขายสุทธิประมาณ 90,000 กว่าล้านรวมถึง prospect ที่มองไปในอนาคตว่าถ้าหากว่าหุ้นมันปรับฐานก็เป็นไปได้ว่าแรงซื้อนั้นอาจจะกลับมาอีกครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก THE STANDARD WEALTH กันนะครับ